เอ้ย กินฮอทดอกตัว โอ้โอ กินฮอทดอกเด้อลูก หนูต้องกินฮอทดอก หนูต้องกินฮอทดอก นี่น้ำนะ น้ำขวดอายุใส่น้อยนี่ โอ้ยเหยียบนังกับบังคัน One two three four five เห็นปะ ตัวน้ำคนนึงไม่ใส่ถอด เอาขวดเห็นไหมข้างนอกปะ ขวดเห็นไหม
มันติดตาเลยเนี่ย กินด้วยกันลูกกินด้วยกันรักกันนะ
เออ ถ้าเขาตื่นถึงตัวเราเขาได้กินนมปะ เก่งมาก
ครับ น้ำ
น้ำหน่อย
น้ำหน่อย
น้ำหน่อย ตาตาน้ำหน่อย
น้ำที่ไหนลูกน้ำตรงไหนมันหน่อย น้ำตรงไหนมันหน่อยน้ำตรงไหนมันไหล
ตาตาตาน้ำหน่อย
น้ำหน่อยเลยลูกจะกินมาหม่ำใช่ไหม เบสจะกินมาหม่ำใช่ไหม
อ่ะ
นี่ไง
ยายให้
สวยๆสวยๆก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมายังไม่กินนมสักครั้งเลย
เอามาเอาเอาเอาหมอนมาหมอนมาหมอนไม่ถึงหมอนไม่ถึงหมอนมาให้เขา
ไปไป
หมอนมาก่อน
มาหม่ำนะลูก
ตั้งแต่ตื่นขึ้นว่าได้กินนม <laughs> เก่งเก่งเก่งอ่ะลูกนะ
กินกิน
อ่ะลูกนะ
โอ้ย
จ้า
โอ้ยอ่อนซ้อนมันเดียวเลยนะ
<laughs> เปิดพัดลมสิตาไม่ได้เปิดแอร์ มันหนาวอมร้อนนะเนี่ย ตา
ซื้อกางเกงใหม่แล้ว ใครจะไปทำสูงยกมือขึ้นหน่อย ใครจะไปทำสูง ยกมือขึ้น ไปไหม ไม่ไปใช่ไหมตามไปนะ สองมือเลยเหรอ เอ้าทำไมไม่ใส่กางเกงแล้วลูก ทำไมมีแต่ผ้าเปื้อนล่ะ